นายคิดว่าลาวานี่มีห้องลับไหมเพื่อนเฮ้ยพระเจ้ามีจริงนะเอ้ยอาจจะมีก็ได้เลยเพื่อนนะลองดูดูใครจะลองไม่ลองใครจะลองเพื่อนไม่ลองเราใช่ไหมเอิร์ธ อะไรวะ ฉันเพิ่งมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นายคิดว่าลาวานี่มีของป่ะเพื่อนเฮ้ยฉันว่าต้องมีสมบัติลับๆแน่นอนนะเพื่อนนะมันก็แค่ลาวาเท่านั้นไม่ใช่เหรอวะฮะไม่ใช่เหรอเฮ้ยไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมช่วงนี้ข่าวลือบอกว่ามีนักวิทยาศาสตร์หลบหนีลาวาไม่รู้ไม่จริงนะ นักวิทยาศาสตร์หลบหนีลาวามันต้องมีเครื่องมือแน่ๆนะ ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะเพื่อนนะใช่ไหมมิกกี้ฉันไม่รู้แต่ว่าลาวาอดเท่ <laughs> เท่นะเราลองลงได้ไหมอะฮะโอ้ยอุ้ยว้าวโหอุ้ยไม่เห็นเลยแต่ว่านี่ของปลอมรู้ได้ไงอะ <laughs> ไม่บอกเขาเรียกไปเทคนิค Minecraft Player นะคีโมละคีโมละคีโมละคีโมอะไรเท่า โอเคโอ้มีลาวานี่หว่ามันลาวาเยอะๆกว่านี้ ช่างเถอะเอาล่ะไปพวกนายเฮ้ยไปไหนอะไปหาลุงสมิธไง ลุงสมิธลุงสมิธโอ้ว่ายังไงนะ ดาบน่ะต้องตีตอนร้อนๆนะเฮ้ย นี่ก็ร้อนเกินลุงสมิธ มันต้องร้อนแรงกว่านี้พูดมากไอ้จมูกโด่งเฮ้อนะก็อย่าทำร้ายคนมากนะโอเคนะเอาหน้าจมูกโด่งเดี๋ยวเขาเกิดใหม่ได้นะ งั้นเลิกงั้นเลิกโอเคช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้ข่าวนี้แล้วเหรอใช่ใช่ใช่มันดังมานะนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถรอดในลาวาได้มันเป็นไปได้ไงนะฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะเฮ้ยนี่หว่าหรือไงฮะ ก็นิดนึงครับผมถ้าว่างมากก็ไปหาอุปกรณ์ให้ลุงได้ไหมอะฮะเอาไว้ลุงอะ <laughs> ได้โปรดอะให้ผมมาช่วยหาเรื่องผมพอพักผ่อนช่วงนี้ผมพักนะเฮ้ยแต่ลาวานี่มันแปลกๆนะยังไงอะ จริงๆก็ลาวาจะใช้จุ่มเพื่อเอาของใช่ไหมแต่นี่มันใช้ไม่ได้นะ อะไรฮะลาวาเนี่ยเหรอไหนลองจีดูอย่านะหลานจะปุ๊บ ว้าวเฮ้ยลาวาเก้เฮ้ยแสดงว่าลาวาเก้เหรอเฮ้ยปุ๊บเฮ้ยโอ้ยไปได้ไงล่ะลาวาแข็งตัวไม่ใช่ลาวาแข็งตัวมันดูเก๋ๆยังไม่รู้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่ต้องฮึบ <gasps> ว้าวโอ้เฮ้ย นี่มันห้องลับใต้ลาวาเหรอเนี่ย what the มีเอ็นวิวเฮ้ยเอ็นวิวเหรอเฮ้ย เอ็นวิวลุงเอ็นวิวเด้อเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งอะไรเดี๋ยวผมหาให้ ที่ขุดไม่มีที่ขุดเลยโถ่ <laughs> โอเคอันนี้เป็นแบบว่าเป็นเอ็นวิลาวานะลุงไม่ใช่นะโอ้ยของดีนี่ก็สามารถตีขนาดที่ว่าหลอมเหลวได้นะโอ้ยโคตรเจ๋งเลยเดี๋ยวนี่อะไรโอ้โหแร่ลาวา มาดาบไฟ มีธนูมีปีก มีบอลโอ้ โอ้เจ๋งเว้ยนี่ผมขอนะตามสบายอุ้ยแต่มีเหล็กเงี้ยสบายอย่าคบมาเออนะไม่เป็นไรครับผมโอ้ยที่ต้องการโดน fireball โอ้ โคตรเจ๋งไฟบอลโอ้โหสุดยอดธนูไม่มีอันนี้ปีกเหรอเฮ้ยมันก็เจ๋งอะดิ ไหนฮึบ ลองดิฮึบบินเลยบินไม่ได้หรือเปล่า ฮึบไม่บินบินไม่ได้ <laughs> บินไม่ได้ เอาปีกทำไมเดี๋ยวฉันบินไม่ได้นะโถแต่เนี่ยเฮ้ยทะเลาะจริงป่ะพ่อนะไหนดูดิอันนี้น่าจะของจริงนะ เออโอ้เอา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 เนี่ยสบหน้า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 เอ้ยโอ้ แสดงว่ามีของปลอมไหมเนี่ย นี่ของปลอมเป็นของจริงเหรอเฮ้ยแล้วขาสุกนะเพื่อนนะอร่อยไหมขอชิมหน่อยดิชิมอะไรอะไรเราไม่ได้เฮ้ยนั่นลาวาเหรอไหนทดสอบดิมันต้องมีอะไรแน่เลยเฮ้ยฮึบมาเฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ยเฮ้ยจะปั๊บ ว้าวลาวาปลอมเฮ้ยเจ๋งเลยเฮ้ยมันยังไงอะได้ลาวาปลอมเลยโอ้แต่แบบมันแข็งโป๊กกินหินเลยลาวาปลอมวันนี้ลองนี่ฮึบ เอา <laughs> ฮึบ ฮึบฮึบโอเคโอ้หลอกไฟฟ้า โอ้แต่มันแรงไอ้เนี่ยเอ้ยระเบิดโคตรรุนแรงเลย โอ้ลงพื้นไม่ได้แต่ว่าโอเค มันใช้วิทยาศาสตร์ได้เหรอ ลองหาที่มันมีปุ่มเนี่ย ว้าวเฮ้ย มันมีนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่นี่ด้วยเหรอฮัลโหลเฮ้ยจริงดิเฮ้ย ทำไงวะ โอ้โอเคสวัสดีครับผมเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยฉันนี่ชื่อดรไฟ แล้วเธอเจอที่นี่ได้ไงฮะผมไม่บอกหรอกแต่ว่าคุณหนีอะไรมานะ จริงแล้วฉันหลบหนีปีศาจลาวามานะว่าแล้วเธอเป็นใครเนี่ยผมชื่อเอิร์ธแต่ผมได้ยินข่าวมาว่าคุณเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวว่าเก่งมากๆนะใช่ฉันเป็นด็อกเตอร์นะ ที่ฉันหนีนี่เพราะฉันถูกตามล่าโดย monster ไฟไว้นะ monster ไฟ ใครเป็นคุณนะ จริงๆเราก็ลำบากนิดหน่อยนะแต่ว่าฉันจะต้องได้รับพลังจากดาบอันนึง ดาบนั่นเลยเหรอดาบนั้นเป็นดาบของบรรพบุรุษของดาบไฟถ้าเธอได้มาแล้วก็ช่วยฉันรอดจากที่นี่นะเพราะงั้นช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยช่วยยังไงให้ผมช่วยยังไงอ่ะก็ มันจะมีบ่อลาวาบ่อหนึ่งให้เธอกระโดดเข้าไปและข้าจะมี monster มากมายถ้าเธอชนะมันได้เธอก็ จะสามารถช่วยฉันได้แล้วผมได้อะไรอ่ะ เธอจะบอกอีกที่หนึ่งไปที่หนึ่งที่ว่ามันมีตำนานเล่าไว้ว่ามันมีลาวาอยู่ใต้น้ำอยู่ <laughs> ตลกแล้วลาวาใต้น้ำไม่มีจริงมันมีจริงๆนะ มีจริงอ่ะโอเคงั้นผมจะเชื่อก็ได้ เพราะงั้นแล้วไปจัดการฉันหน่อยนะโอเคไหม ที่ได้ เอ้ยนี่ต้องมาต้องทำอะไรนะ แย่เลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็น่าจะจัดการได้อยู่นะ โอเคโอเคฮึบ มา ขอไฟหน่อยเผื่อคิดว่าไม่มีไฟ ไฟไม่พอปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค มา ฮึบ อ๋อแล้วระหว่างแล้วไหนอะ ไอ้นูบอะไร นายพอจะเห็นที่แบบว่าเป็นบ่อลาวาบ่อลาวาเหรอนั่นแถวเนี้ยมั้งว่าทำอะไรอ่ะเอ้ยจะไปโดดมันอย่านะมันอย่าคิดสั้นนะบนนะไม่ได้คิดสั้นแค่หาว่าลาวาไหนอ่ะโอ้นี่เหรอไหน โอ้นี่มันเรียกว่าอะไร ฮะ โดดลงไปจะเจอของดี อันนี้ใช่ไหม โอเคหนึ่งสอง เอ้ย โอ้ยอ้าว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  อ้าวโอ้โห โอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้โอ้โหเนี่ยโล่ไฟเหรอโอ้ยโล่แสงโว้นั่นอะไรอ่ะฮะมันคือไอ้เขาตามหาใช่ปะฮึบโอเคแล้วออกไหมเนี่ยอ๋อใช่เรามีปีกด้วยว่ะปีกได้โปรดเถอะแสดงศักยภาพออกทีได้โปรดเฮ้ยสู่ความว่างอันไกลโพ้นโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย ว้าวนี่เคียอะไรโคตรเท่เลยเดี๋ยว ว้าวเท่มากขอฟันหน่อยโอ้โห โอ้สุดยอดนี่เขียวเป็นโคตรเท่เนี่ยถามจริงโอ้นี่เป็นโลสุดโหดที่เขาว่ากัน ไหนครับโอเคเฮ้ยแย่เฮ้ยดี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 ไอ้นี่มันใต้ลาวามันเห็นได้นะ แต่ว่าแต่เฮ้ยน้ำมัน ชายสมเฮ้ยสมชายตั้งนานละเฮ้ยว่าไงสมชายไม่เจอกันนานเนี่ยคิดถึงเนี่ยเฮ้ยหยานเฮ้ย แม่ก็คนดูคิดถึงนะเฮ้ย แล้วทำอะไรมาสมชาย ฉันน่ะไปท่องโลกกว้างมันนะอ๋อ ห้องโลกกว้างเหรอเอ้ยก็เจ๋งนี่หว่าแล้วเป็นไงเงินหมดตุดไหมอ่ะอ๋อเงินหมดตุดเลยอ่ะเอ้ยเอางั้นเหรอแย่เลยเนี่ยแล้วทำไมเนี่ยนายรู้หรือเปล่าอ่ะเพื่อนนะเอ้ยถ้านายไปข้างล่างนายจะเจอลาวาใต้น้ำอ๋อมีด้วยเหรอ แล้วนายต้องการอะไร เอ้ยฉันต้องการที่จะได้ภาพนะเอ้ยภาพเหรอ มีนะเทวิชั่นกับน้ำอย่าบอกนะว่าฉันลงไปอ่ะฉันละอ๋อฝันละอ๋อ อยากได้เห็นภาพเหรอโอเคได้เลย เราทำเองโอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย ว้าว มีจริงด้วย โอเค แล้วจะพับยังไงอ่ะโอเคหนึ่งสองสามแชะโอเคแชะ โอ้มีจริงด้วยลาวาใต้น้ำ ว้าว ก็ดีเลยเนี่ยเฮ้ยแต่มันเหมือนลาวาที่เราต้องใช้เลยเหรอวะนี่คือสิ่งที่เราต้องทิ้งเอาไว้น่ะ เหมือนที่เราต้องบอกเลยว่าถ้ามันมีลาวาใต้น้ำจริงๆนะตำนานแล้วเนี่ยมันไม่เห็นร้อนเลยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เอ้ย ที่ต้องทำการพิสูจน์คืออะไรอ่ะเห็นแล้วอย่าตีเลยเห็นแล้วอย่าตีเลย <laughs> ฮึบโอเคอะไรอ่ะ ว้าว คือปุ่มอะไรฮึบโอเคเป็นลาวาเหรอ ขึ้นช้างเลยฮึบมา ฮึบ เฮ้ยโอเค เออ เออเป็นไง ก็ใช้ได้ไอ้สมชายสวยมากเลยอ่ะแล้วมีฟองไหมอ่ะ ไม่ใช่แมกมาคือลาวาเว้ยแล้วเป็นไงบ้างมันร้อนไหมอ่ะ ก็นิดนึงเนี่ยร้อนร้อนเงี้ยโอ้ รู้สึกอุ่นนะขอได้ไหมอ่ะโอ้โหชอบเลยเอาไปเลยคุณมันได้เอิร์ธ รู้สึกอุ่นจังเลยอ่ะได้อย่างงี้สิสมบัติสมชายถึกทนเหลือเกิน โอ้แต่นี่มีทั้งโล่ทั้งโล่ที่ได้จากการรวมพลังงานเหรอเฮ้ยนี่คือเซตไฟโคตรเจ๋งนะนี่คืออะไรเป็นธนูเป็นปืนเหรอเป็นปืนธนู เอ้ยปืนสุดโหดต้องการขบวนฮึบ ฮึบแล้วต้องการเฮ้เฮ้ ฮึบต้องการ โด โดอ่ะขุดขอคืนทำการ โดของอยู่ข้างในโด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 ข้างในมีธนูอยู่ฮ่าฮ่า น่าจะกระสุนได้นะถ้าเราใช้ได้โหหรือว่าโคตรเจ๋งนึบนี่แน่ โดเลย ฮู้ พูดมาก พูดมากโอ้ลูไฟอันนี้เป็นอะไรเป็นปืนไฟเหรอ โอ้โหสุดยอดเลยนี่ต้องลองยิงรัวมียิงไหมไหนไหนไหนโอ้ มีปืนลาวาอยู่ใต้น้ำแล้วของมันซ่อนเนี้ย ถ้าเดี๋ยวอันนี้ไปให้เคาน์เตอร์ดีกว่า หรือให้ดี เอาเป็นว่าของนี่ก็เทพเหมือนกันนี่นะโอ้กลายเหมือนเราก็เป็นเทพคนหนึ่งเลยเพราะงั้นแล้วบิดดีกว่านะลาก่อนเตอร์โอ้ยเดี๋ยวก่อน